ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับล็อคกิ๊กพารวยทางช่อง YouTube เหมือนเดิมเช่นเคยค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะ วันอาทิตย์ที่ 20 นะคะ ตุลาคม 2567 มื้ออื่นนี้ลาวพัฒนาเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ล็อคกิ๊กจะมีตัวเลขแนวทางของซองสุวรรณ แล้วก็เลขมีที่มาเนาะ มาให้พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามรับชม แล้วก็เอาไปเป็นแนวทาง อีกทางเลือกหนึ่งเนาะค่ะ สำหรับแนวทางของซองสุวรรณแล้วเลขมีที่มา ค่ะ เลขทุกตัวเนาะ เอามาเป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเด้อค่ะ ถ้าเลขบ่เข้าบ่ปัง ล็อกกิ๊กก็กราบขอโทษขออภัยแทนเซียนๆ เนาะ กราบขอโทษขออภัย FC แฟนคลับทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งมาแยงกันแล้ว เลขบ่เข้าบ่ปัง ขอโทษหลายๆ เนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ล็อกกิ๊กกราบขอบพระคุณ FC ไม่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ล็อกกิ๊ก กราบขอบพระคุณหลายๆ เนาะค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือกราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางของซองสุวรรณ แล้วก็เลขมีที่มาเนาะค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณหลายๆ เนาะค่ะ ค่ะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาสำหรับแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาของซองสุวรรณ แล้วก็เลขมีที่มาเนาะ ตัวเน้นตัวเจาะเพิ่นก็อาจสิหลุดไปเนาะค่ะ กราบขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อค่ะ เข้าแต่ตัววิ่งตัวรูดเนาะ ช่วงนี้สายวิ่งสายรูดเข้า ก็กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเด้อ ถ้าเลขไม่เข้าไม่ปัง กราบขอบพระคุณหลายๆ เหมือนเดิมเช่นเคยเนาะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ล็อกกิ๊กค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของเลขมีที่มาแล้วก็ซองสุวรรณกันเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางของซองสุวรรณเนาะค่ะ สำหรับลาวพัฒนาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางเก่าเนาะที่ออกไปแล้วสำหรับซองสุวรรณ เข้าตัววิ่งเนาะค่ะ วิ่ง 1 เข้าตัววิ่งอย่างเดียว ตัวเน้นตัวเจาะหลุดไปเนาะค่ะ พลาดไปก็กราบขอโทษขออภัย FC แฟนคลับของซองสุวรรณเนาะค่ะ กราบขอโทษขออภัยสำหรับ FC ทั้งใหม่และเก่าที่เข้ามาติดตามทางช่องล็อกกิ๊กพารวยอยู่ตอนนี้เนาะ กราบขอโทษเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ ถ้าเลขไม่เข้าไม่ปัง แต่ตัววิ่งก็ถือว่าเข้าเนาะค่ะ สองตัวมาตัว กราบขอบพระคุณที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กัน แล้วก็กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ล็อกกิ๊กแหน่ เข้ามาเบิ่งมาแยงกัน เลขบ่เข้าบ่ปัง ล็อกกิ๊กก็กราบขอโทษขออภัย เลขบ่เข้าบ่ปังก็เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ล็อกกิ๊กคือเก่าแหน่เด้อค่ะ อ้อนวอนขอคะแนนจาก FC แฟนคลับผู้น่ารักคือเก่านี่ล่ะค่ะ ถ้าบ่ขอ FC แฟนคลับก็จักสิไปขอไผเนาะ เอ็นดูกันกะคอยสนับสนุนโดยการเบิ่งคลิปให้ล็อกกิ๊กกะแค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะบ่มีหยังหลายค่ะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของซองสุวรรณต่องวดเพิ่นให้ตัวเลขแนวทางมาแล้ว เทียบให้กันจักหน่อยสำหรับตัวเลขแนวทางของซองสุวรรณเนาะค่ะแคปหน้าจอเอาค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางของซองสุวรรณลาวพัฒนาวิ่งรูดมี9กับ1 2ตัว6หางมี95 15 96 16 97แล้วก็17เนาะค่ะเน้นจอเพิ่นมีอยู่4หางเนาะมี95 15 97แล้วก็17เนาะค่ะตัวเบิ้ลเพิ่นก็จะมี99กับ11 3ตัว4หางมี915 916 917แล้วก็991สำหรับแนวทางลาวพัฒนาของซองสุวรรณเอาไปเป็นแนวทางกันวันที่21วันจันทร์ที่จะถึงนี้เนาะค่ะเนาะมื้ออื่นนี้เนาะค่ะค่ะกราบขอบพระคุณ FC แฟนคลับของซองสุวรรณหลายๆเนาะค่ะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามอย่าลืมเข้ามาเบิ่งคลิปให้ล็อกกิ๊กนำเด้อค่ะเป็นแฟนคลับซองสุวรรณก็ซ้ำเป็นแฟนคลับของล็อกกิ๊กเนาะแล้วก็กราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางของซองสุวรรณเนาะค่ะที่ให้มาวางทางช่องล็อกกิ๊กเหมือนเดิมเช่นเคยเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะค่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งของเลขมีที่มาของเลขมีที่มากับเข้าตัววิ่งเนาะค่ะสำหรับเลขมีที่มาเข้าไปตัววิ่งเหมือนกันตัวเน้นตัวเจาะก็สิหลุดไปเนาะกราบขอโทษขออภัยสำหรับ FC แฟนคลับของเลขมีที่มานะคะแต่ก็เชื่อว่า FC แฟนคลับเพิ่นก็ยังเหนียวแน่นบ่ว่าสิเป็นของซองสุวรรณแล้วก็เลขมีที่มาเนาะเอาไปเป็นแนวทางเหมือนเดิมเช่นเคยค่ะตัวเลขแนวทางเลขมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะกราบขอโทษขออภัยอีกเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเคยขอให้เฮงขอให้ปังเด้องวดนี้ขอให้มีโชคลาภลาภก็สิมีต่อเนื่องให้โชคให้หมานเนาะค่ะเนาะสำหรับลาวพัฒนาของเลขมีที่มาวิ่งรูดก็จะมี2กับ5 2ตัว6หางมี29 59 20 50 21แล้วก็51เนาะค่ะเน้นจอเพิ่นก็จะมี29 59 21แล้วก็51เนาะค่ะย้ำให้อีกทีนึงตัวเบิ้ลก็จะมี22กับ55 เลขสามตัวก็จะมีสี่หางเนาะค่ะ ตัวแรกก็สิวงผิดแน่เนาะ อาจสิทับตัวเลขเห็นชัดเจนอยู่บ่เนาะค่ะ เดี๋ยวล็อกกี้ก็อ่านคือเก่าเนาะ มี 259 250 251 แล้วก็ 225 เด้อค่ะ แคปหน้าจอเอาค่ะ สำหรับ FC แฟนคลับของเลขมีที่มา มักเซียนใดจัดเซียนนั้นเนาะ เอาพอไปลุ้นไปเป็นแนวทาง กราบขอบพระคุณแฟนคลับ FC ของเลขมีที่มา แล้วก็กราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากเลขมีที่มาพร้อมเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องล็อกกี้ กราบขอบพระคุณหลายๆ เนาะค่ะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันจันทร์ที่จะถึงนี้เนาะ มื้ออื่น 2 ทุ่มครึ่งเอาไปลุ้นกันอีกเหมือนเดิมเช่นเคย มักผู้ใด ชอบแนวทางของผู้ใดกะเบิ่งแยงเอาเนาะค่ะ เอาไปเป็นตัวเลขแนวทางคือเก่าค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ล็อกกี้ก็กราบขอบพระคุณ FC แฟนคลับ ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่คนเก่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องล็อกกี้แหน่เด้อค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ เนาะค่ะ ที่เข้ามา แล้วก็เข้ามาติดตามรอคอยเบิ่งทางช่องมาดาม แล้วก็ยังมาเบิ่งทางช่องล็อกกี้ กราบขอบพระคุณหลายๆ เนาะค่ะ เข้ามาติ๊งน้องให้กันก็พอ ก็ดีใจแล้วค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ล็อกกี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีมีชัย รักษาสุขภาพกันพร้อมเด้อค่ะ ช่วงนี้ลมหนาวกำลังสิมา ฝนตกมื้อนี้ บ่แม่นมื้อนี้ เว้าผิด มื้อวานนี้เนาะค่ะ มื้อวานนี้ฝนตก ก็อาจจะเป็นฝนถิ่มทวนก็บ่จักเนาะค่ะ เพื่อสิหนาวกันเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ล็อกกี้ก็กราบขอบพระคุณหลายๆ เหมือนเดิมเช่นเคย กราบขอบพระคุณทั้ง FC แฟนคลับ คนใหม่คนเก่าเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ล็อกกี้ก็กราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ